โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนเออการหาจุด strong low นะครับแล้วก็ strong high นะครับด้วย convergence นะครับ convergence คืออะไรนะครับ convergence ก็คือการที่นะครับราคานะครับแล้วก็ indicator นะครับอย่างเช่น RSI เนี่ยนะครับวิ่งนะครับสอดคล้องกันกับราคานะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่านะครับราคานะครับทำ swing high สูงขึ้นนะครับแบบนี้ high สูงขึ้นนะครับ แล้วในขณะที่ indicator นะครับหรือ RSI เนี่ยที่เราจะเอามาใช้ช่วยนะครับทำ swing high สูงขึ้นเช่นกันแบบนี้นะครับจะถูกเรียกว่า bullish convergence นะครับหรือว่ากรณีที่นะครับราคาทำ swing low ต่ำลงแบบนี้นะครับ อันนี้ low ของราคานะครับ แล้ว indicator เนี่ยนะครับทำ swing low ของราคาต่ำลงเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเรียกมันว่านะครับ bearish convergence อันนี้จะเป็น bear con นะครับ ถ้าเกิดการ break out นั้นนะครับก่อให้เกิด convergence นะครับ เราจะเรียก swing นะครับที่ส่งราคาไปเป็น convergence เนี่ยนะครับว่าเป็นจุด strong นะครับ อย่างเช่น bullish convergence เราก็เรียก swing ที่ส่งราคาเป็น bullish convergence ว่า strong low ถ้านะครับ swing นั้นนะครับส่งราคาลงมานะครับแล้วเป็น bearish convergence เราก็จะเรียกตรงนี้ว่านะครับเป็น strong high เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะเอามาใช้ช่วยในการหาจุด strong นะครับเสริมคู่กันกับการใช้ MACD นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ สิ่งที่เราจะมาใช้ช่วยนะครับนั่นก็คือ RSI นะครับ อันนี้นะครับเป็น indicator นะครับ RSI นะครับ โดยมันจะมีการแบ่งโซนนะครับ โดยเส้นบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นโซน เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนโซนล่างเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นโซน สามสิบ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าโอเค เรายังไม่ได้ใช้ในเรื่องของโซน เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ อันนี้เราจะเอามาใช้ในการช่วยดู convergence เท่านั้นนะครับ โดยการสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดราคาทำ low ต่ำลง แล้ว indicator เนี่ยนะครับวิ่งแบบเดียวกันกับราคา เราก็จะเรียกว่า bearish convergence นะครับ ถ้าเป็น bear con แสดงว่านะครับเมื่อราคาย่อขึ้นมานะครับ มันมีโอกาสที่จะไปต่อตามเทรนได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีใช้งานนะครับ เราจะเอามาใช้คู่กันกับ MACD ตอนไหนนะครับ หรือทำไมนะครับ ปกติ MACD เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหานะครับ เวลาที่มันเข้าสู่ช่วง sideway ใหม่ๆ หรือช่วงที่ break out ใหม่ๆเนี่ยนะครับ MACD เนี่ยมันโดนราคาหลอกง่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาที่ราคาเนี่ย break out ลงมายังไม่ไกลนะครับแบบนี้ ถ้าเกิดเรามองเฉพาะ MACD นะครับตรงนี้เราก็มองว่าเป็นยังไงครับ เกิด bearish momentum ใช่ไหม เราจะตีตรงนี้นะครับว่าเป็น BOS นะครับ แล้วก็เป็น strong high ใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเกิดเราใช้เฉพาะ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับเราก็จะต้องวางแผนเทรดแล้วใช่ไหมว่าสวิงตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีความแข็งแกร่ง เมื่อราคาย่อมานะครับเราอาจจะวางแผนเข้าเทรดแล้วแต่ว่านะครับถ้าเกิดเราใช้ indicator RSI เสริมนะครับเพื่อดู Convergence กับ Divergence RSI เนี่ยมันจะเตือนนะครับว่าสวิงเนี้ยไม่ได้มีโมเมนตัมมากพอนะครับยังเบรกไม่รุนแรงพอ เพราะว่าอะไรครับ low ของราคาต่ำลงนะครับแต่ low ของ indicator เนี่ยนะครับมันสูงขึ้น ถือเป็นการ break out นะครับที่ยังไม่มีโมเมนตัมหรือไม่แรงพอนะครับถ้าเกิดเราเทรดเนี่ยนะครับสมมติราคาย่อมานะครับมันมีโอกาสสูงมากนะครับที่ราคาเนี่ยจะแกว่งตัวออกข้างนะครับหรือเปลี่ยนเทรนก็ได้สมมติเราเทรดนะครับราคาก็จะแกว่งอยู่ในพื้นที่ประมาณนี้นะครับไม่เลือกฝั่ง หรือนะครับต่อให้ชนะก็จะต้องถือออเดอร์ค่อนข้างนานนั่นเองนะครับเป็นการเลือกสวิงที่นะครับมีคุณภาพต่ำนั่นเอง RSI ก็จะมาช่วยตรงนี้นะครับในการเลือกอีกชั้นหนึ่งงั้นแสดงว่านะครับการที่เราจะเลือกจุดที่เป็น strong อ่ะนะครับนอกจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะเป็นโมเมนตัมแล้วควรจะเป็น Convergence ด้วยนะครับยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูอ่ะอย่างเช่นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นจังหวะที่ราคานะครับเกิดการ break out ขึ้นมานะครับเกิด บี โอ เอส เอ็ม เอ ซี ดี นะครับขึ้นเป็น bullish momentum นะครับในขณะที่สวิงของราคานะครับตรงนี้เป็นยังไงครับ swing high สูงขึ้นนะครับส่วน swing high ของ indicator RSI อ่ะสูงขึ้นด้วยตรงนี้นะครับเป็น bullish convergence นะครับแบบนี้นะครับถ้าเป็น bullish convergence และก็ เอ็ม เอ ซี ดี R ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันจะถือเป็นจุด strong นะครับที่มีคุณภาพสูงขึ้นมากกว่าใช้เฉพาะ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเอง RSI จะมีข้อดีนะครับช่วงที่ราคาเบรกใหม่ๆเนี่ย RSI จะไวนะครับมันจะเห็นได้ไวก่อนนะครับลดโอกาสที่เราโดนหลอกนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มันจะแม่นต่อเมื่อราคาเนี่ยลากไปไกลแล้วนะครับมันอาจทำให้เสียโอกาสในการเทรดในช่วงเริ่มต้นก็ได้นะครับถ้าเกิดเรารอ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดชัดๆเนาะทีเนี้ย RSI เตือนเราแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี เตือนนะครับแสดงว่าจุดนี้คือ strong low ที่มีคุณภาพสูงขึ้น เราก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการวัดสัดส่วนการเทรดได้แบบนี้นะครับงั้นนะครับแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาย่อลงมานะครับเราอาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเทรดก็ได้ผมอาจจะเข้าประมาณนี้นะครับ take profit ข้างบนนะครับประมาณหนึ่ง อาร์ อาร์ ถ้าราคาไปต่อนะครับก็ให้ปรับนะครับ Fibo ตามจุดเทรดเราต้องเคลื่อนตามขึ้นมานะครับประมาณนี้ เวลาที่เราฝึกนะครับให้วางก่อน ศูนย์จุดห้า นิดนึงนะครับการตกลดการ error นิดนึงนะครับราคาเนี่ยเวลามันย่อลงมา มันก็จะมาแตะพื้นที่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับเด้งกลับนะครับค่อนข้างไวเพราะว่านะครับเป็นพื้นที่นะครับที่มีโมเมนตัมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับนั่นก็คือใช้ Convergence เนาะเป็นตัวช่วยนะครับ